ฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสูตร หน้าใสนะคะ รักษาฝ้าค่ะด้วยแอปเปิลเขียวค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งแอปเปิลเขียวค่ะ เราเอาแอปเปิลไปล้างปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกเสร็จปุ๊บเราก็เอามาสไลด์ค่ะ สไลด์ใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ แอปเปิลนะคะ เราเอาแอปเปิลไปปอกเปลือกค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปสไลด์ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราใช้น้ำผึ้งหนึ่งช้อนนะคะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็เอาแอปเปิลที่เราขูดๆนะคะ มาใส่เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราสามารถเอามาใช้ทาผิวเราได้นะคะ เราสามารถใช้ทาผิวเราได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ แอปเปิลหนึ่งช้อน น้ำผึ้งหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ผสมลงไปเลยนะคะ สัดส่วนผสมให้เท่ากันค่ะ ถ้าเราต้องการจะเอาใช้ ถ้าเราต้องการจะทาผิวด้วย ก็ เพิ่มไปเป็นสองช้อนนะคะ ถ้าเราต้องการจะทาผิวด้วยนะคะ อันนี้คือเราเอาทาหน้าอย่างเดียวค่ะ ถ้าทาหน้าอย่างเดียวส่วนผสมคือเราใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ หนึ่งช้อน น้ำผึ้งหนึ่งช้อน แล้วก็แอปเปิลที่เราขูดไปหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ผสมแบบให้มันเข้ากันเลยนะคะ ก็ได้แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับหนึ่งครั้งนะคะ ใช้ต่อหนึ่งครั้งค่ะ แนะนำคือ แอปเปิลกับ น้ำผึ้งนี้เราใช้เราใช้บ่อยได้นะคะ เราสามารถทำบ่อยได้ค่ะ ถ้าสำหรับคนที่มีเวลานะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาอย่างน้อยเราก็ทำอาทิตย์ละหนึ่งหรือสองครั้งค่ะ ถ้าไม่มีเวลานะคะ แนะนำให้ทำเลยค่ะ หน้าใสนะคะ สูตรนี้ทดลองทำเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะที่เรา ผสมลงไปแล้วแอปเปิลกับน้ำผึ้งจะได้แบบนี้ค่ะ เราก็ต้องไปล้างหน้าก่อนนะคะ ล้างหน้า ล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วเราค่อยเอามามาร์กหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันค่ะ ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พอล้างหน้าเสร็จปุ๊บเราก็เอาที่ผสมไว้อะค่ะแอปเปิล แอปเปิลเขียวนะคะ กับน้ำผึ้งที่ผสมไว้ค่ะ แล้วก็ทาหน้าเราเลยนะคะ ทาหน้าทิ้งไว้เลยค่ะ ทาให้ทั่วหน้านะคะ อันที่มีฝ้าค่ะ เราโปะโปะโปะไว้เลยนะคะ ที่มีฝ้าโปะหนาๆไว้เลยค่ะ เดี๋ยวทา เราก็ได้แอปเปิลที่ผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็โปะหน้าไว้อย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีค่ะ ทิ้งไว้นานได้นะคะ ถ้าเราแบบเรานอนแบบถ้าเกิดเราแบบคนที่มีเวลาเราก็นอน เดี๋ยวเรารอยี่สิบนาทีเรามาล้างหน้านะคะ สูตรนี้ เพื่อนๆไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียวก็หยุดนะคะ เราต้องทำบ่อยๆค่ะ อย่างน้อยอาทิตย์แต่คนไม่มีเวลาเลยอย่างน้อยก็อาทิตย์ละหนึ่งถึงสองครั้งนะคะ แนะนำให้ทำค่ะ หน้าเราจะใสนะคะ จากเมื่อก่อนเห็นไหมคะแม่แต๋มแบบหน้าสิวทั้งสิวทั้งฝ้าแบบเยอะมากเลย ตอนนี้ฝ้าก็ยังมีค่ะ แต่ว่ามันก็จางลงนะคะ เราช้ำแค่วันเดียวไม่หายค่ะ เราต้องทำตลอดติดๆกันนะคะ เพราะว่าแม่แต๋มนี่คือทดลองมาหลายหลายแบบ หลายสูตรมากค่ะ คือสูตรไหนที่เขาว่าดีก็จะลองแต่เราไม่ได้ไปไปหาหมอหรืออะไรนะคะ เราแบบธรรมชาติเลยค่ะ ลองแบบ ของธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ หน้าที่เรารักษาด้วย ธรรมชาติ เราอดทนทำค่ะ เราไม่ทำแค่ครั้งสองครั้งมันก็หาอดทนทำเอา ใครว่าอะไรดีเราก็แบบทดลองทำอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าหน้าเราอ่ะ อันไหนที่มันเข้าที่มันใช้ได้ ถ้าเกิดเราทำแล้วรู้สึกว่าหน้าเราแบบมีมีอาการยิบยับแสดงว่าหน้าเราแพ้นะคะไม่ ห้ามค่ะ ไม่แนะนำให้ทำเลยค่ะ ถ้าเราทำแล้วแบบหน้าเราสบายนะ คือทำแล้วแบบเราแบบ เราสบายเรามีความสุขอะแบบ <laughs> เนาะทำไปเลยค่ะนะคะ หน้าอย่างเงี้ยโอเคใช้ได้ค่ะแอปเปิลน้ำผึ้งนะคะโอเคสูตรนี้แนะนำ โอเคเลยค่ะ หน้าใส เดี๋ยวเรารอทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะคะเราไปล้างออกนะคะ ได้ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันค่ะ แอปเปิลตรงที่ว่าเป็นเป็นฝ้านะคะ เราก็โปะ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 ไว้เลยค่ะ โปะหนาๆไปเลยค่ะ ฝ้าตรงนะคะ ถ้าใครสามารถเอาไว้นานได้สามสิบนาทีก็ไว้ได้นะคะ ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็หน้าก็ชุ่มชื่นนะคะ อันนี้คือเราด้านไว้ยี่สิบนาทีค่ะ ถ้าเพื่อนมีเวลาก็สามารถทำได้ ถ้าเพื่อนมีเวลานะคะ ก็สามารถ อันนี้ทำไปยี่สิบนาทีค่ะ ถ้าเพื่อนมีเวลาก็สามารถทำไว้ได้สามสิบนาทีนะคะ สูตรนี้คือหมักไว้นานได้ ถ้าเกิดที่เรา ถ้าเกิดเราใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ ถ้ามันเหลือเราสามารถมาทาผิวได้ค่ะ ทาผิวแล้วผิวเราจะแบบ ชุ่มชื่น ผิว ผิวไม่แตกแห้งนะคะ เพื่อนเพื่อนอย่าลืมค่ะ ออกแดดอย่าลืม ทาครีมกันแดดด้วยนะคะ มาร์กหน้าไม่พอต้องทาครีมกันแดดด้วยค่ะ ต้องแบบใส่หมวกนะคะ อย่าลืมนะคะ ออกแดดเราต้องดูแลตัวเองค่ะ สาววัยสี่สิบห้า up up เท่าไหร่ ปีนี้สี่สิบหกแล้วค่ะ สาววัยสี่สิบหกนะคะ ต้องดูแลตัวเองค่ะ เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ สูตรนี้โอเคไหม แอปเปิลมีคุณสมบัติอะไรอย่างไรบ้าง น้ำผึ้งมีคุณสมบัติอะไรอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สัดส่วนก็จะเขียนไว้ที่ใต้คลิปให้ค่ะ คลิปนี้ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ไว้รอชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าแม่แต๋มจะเอาอะไรมาแนะนำครีมหน้าใสค่ะ เรารักษาด้วยธรรมชาติดีกว่านะคะ ท้ายคลิปนี้ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ